เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Sunny Neo ครับปี สองพันนะรถสวยสภาพดีเลยรถบ้านแท้ๆนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีครับแอร์เย็นฉ่ำราคาถูกมากครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับฟังไม่ผิดครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคันนี้รถปี สองพัน นะครับ ถูกกว่ามอไซค์ครับถูกกว่ารถเก๋งด้วย นะครับราคา ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับรุ่นปีเดียวกันคันนี้ถูกกว่านี้แบบสภาพอย่างนี้แทบจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูไปทดลองขับกันก่อน ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคานี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนคลิปนี้ลงไว้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับสำหรับคันนี้ราคานี้ครับ ไม่เกิน สองสาม วันนะครับดีไม่ดีวันนี้ก็ขายได้แล้วเอาเป็นว่าเกินวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาก็ไม่ต้องโทรแล้วนะครับขายได้แล้วแน่นอนครับสำหรับคันนี้ ได้ไม่เสียเวลาของตัวท่านเองครับได้ไม่หัวร้อน ตอนนี้รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับมีรถสวยๆราคาดีๆมาให้เลือกกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เครื่องเกียร์ดีครับภาษีไม่ขาดเครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ตัวเกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ไม่ต้องรอไม่มีกระตุก กระจกไฟฟ้าครับมองข้างปรับไฟฟ้าใช้ได้ครบวิทยุมีฟัง ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ความร้อนปกติเดินทางไกลได้สบายเลยน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเลี่ยมชุดโอนครบ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนี่นะครับแทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับราคานี้ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับติดต่อกันโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ